มาดาม
จ้า
มาเฮ็ดหยังก่อว่า
มาขุดมันแซงจ้า
ปาด ในป่านี่นะ
แม่นจ้าในเป็นในป่านี่ล่ะ
มีน
หม่องมีมันกะอยู่น้ำป่าน้ำดงตัวจ้า
ใส่ดูหัวมัน
นั่นเบิ่งในตานั่น
<laughs> พี่น้องก็เลยสิว่าเฮ็ดซุแนว <laughs> เฮ็ดเป็นซุแนวปาดแม่นอีหลีครับพู้นน่ะ โอ
พี่อีก้หัวหนึ่งเพียหัวมัน คือเสี่ยวขึ้นบ่ได้ดอกพี่น้องมันหัวใหญ่
เออ
หัวซ้ำตาพุ่น
อืม
มันโหดแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดเอาดีๆงามๆก่อน ข่อยญาติมันแตกข่อยฟานเบิดแล้วเดี๋ยวนี้มัน นี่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  เห็นระบอพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยขาวๆเนี่ยเนี่ย เห็นระบอนั่นใช่ล่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่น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 ขาวๆนั่นนั่นล่ะเออ
อืม มัน
หัวมันข่อยตัวนั้นเดี๋ยวเบิ้งข่อยสิยกขึ้นไม้เบิ้ง เบิ้งข่อยสิยกมันขึ้น ขึ้นขึ้นไม้เบิ้งเด้อ พี่น้องหัวมันแซงข่อยแล้วเนี่ย นี่กันนะ ยกยังบ่ทันได้ ดินบ่ <laughs> หน้าม่อมแม่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มาดามเพชรเป็นเป็นเบิดโลดจ้า ผู้ใดเสียลูกเป็นเต้าเป็นเมียกับเบิ้งเนี่ยเด้ งามอยู่เด้อค่ะ มาดาบกะหากินเป็นอยู่เด้อ ซับโอ้โห ไข่ไก่เบอร์หกค่ะ
นัตตี้ เธอระวังงูเด้อมันกำลังไป นี่ข่อยถ่ายไว้อยู่นี่ กะกายหน้าข่อยไป
สวัสดีค่ะกลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ค่ะเป็นที่น่าภูมิใจค่ะค่ะมาดามได้มันแซงเกือบเต็มตา นะคะ หลายกว่าทุกๆรอบที่เคยไปเก็บ นี่นะคะนี่นะคะหน้าตามันแซงค่ะเบิ่งเอาโรดโอ้ยมีแต่หัวงามๆใหญ่ๆค่ะเบิ่งแน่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 มื้อนี้ก็สิต้มกินค่ะ เบิ่ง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 เมื่อยคักเด้อพี่น้องไปหาคนมันแซง ขอล้างต้มกินก่อนนะคะ